สวัสดีครับ อยู่กับช่องนอนัทเฮลโบรหกล้อซิ่งแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูจานชู ขุดหลุมตอหม้อนะครับ นี่ครับ ก็กำลังเช็ครถอยู่
แต่รถใกล้เคียงก็
แบบนี้ โอนเพิ่มสักประมาณ ประมาณนิดปันก็น่าจะพอดีครับ ส่วนส่วนทรายก็เท ล็อกระยะเท่ากันครับ
เท่ากันเลยนะ
ครับระยะเท่ากับที่เทหิน ก็ไป เข้าเท ทรายที่เทหินแล้วก็เข้าฝั่งนู้นก็เทได้ อยู่แล้ว ล็อกทุกทุกทุกอย่างเลย
ตรงนี้ด้วย
ครับ
เนี่ยพี่ตาลมารอตั้งแต่เช้า แกมาก่อนพี่ป่ะ
มาก่อน มาเห็นพอดีเลย
อืม เห็นเห็นแกขับรถเข้ามานะ
ไม่
หรือว่าแกมาก่อนพี่แล้ว
แกมาตั้งแต่เช้า
หึมีเอ่ยอ่ะ นี่ครับหน้างานของอาจารย์ชูวันนี้ครับ ก็ขุดหลุม ฝังตัวเองก็ไม่ใช่
จำหานะจำ
ขุด เขาเรียกหลุมอะไรนะพี่หลุมตอหม้อ
ยืมฟังยูทูบเบอร์
หลุมฝังยูทูบเบอร์ เออพี่ก็ถ่ายเหมือนกันเนาะ
โอ้เรื่องมัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกรองเนี่ยเอามาเนี่ยได้เป่าไหมเนี่ยฮะ
เป่า
โอ้
เป่าเมื่อวานเลยนะ
เป่าเมื่อวานกลัวกลัว
เป่าเมื่อวานมาก็กดตอนเช้า
กลัวตอนเช้าอีก
คอยบอกความลึกก่อนก็ได้ครับ
ครับ จะได้ทีเดียวเลย
วันนี้จานชูไม่มีลูกน้องนะครับ
ออกงานเดียว
ฉายเดี่ยว
แล้วเมื่อวานก็ตกอีกเลย
ไหนเมื่อวานนะตอนที่ที่ตกตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ตกตรงไหน
ตกข้างนู้นไม่ใช่ป่ะ
พี่เอาออกพี่เฉย
ข้างนู้นแหละเนาะ ที่มันตกอ่ะ ข้างคนขับอ่ะ เอาเร็วๆหน่อยเด็กออยเลอร์อ่ะ เย้ เดี๋ยวจะไปบอกเด็กออยเลอร์ให้อัดจระบีนะครับ <coughs> วันนี้ใส่เสื้อแดงแรงฤทธิ์ครับ แดดก็ร้อนใส่เสื้อแดงอีก รถรถรถก็เอนี่ฉ่ำเลยครับคันนี้เจ้าวาเลนไทน์
ใส่ที่ชอบ
ฮะ
ใส่ใส่ที่ชอบ
ใส่ชุดเดท อันนี้ไม่ได้อัดนะครับเอา จระบีป้ายหัวเฉยๆครับ
นั่นแหละ
<laughs>
รอบรู้
อัดบลูทูธเนาะ เออเอาจะบีป้ายหัวเนาะ หมดแล้วนะ ไอ้เค ข้างนี้ไม่มีที่อัด
เหมือนเงาอะมาคนเดียวมาเนี่ย
<laughs> เงาได้รถดำตามมาแล้วดิ
อะไรวะ
ก็เห็นพวกเสียบอยกับไอ้นนท์วิ่งออกมาแล้ว เติมน้ำมันมั้ง
เออแล้ว ไมโครเหรอไม่มีน้ำมันตามใหม่นะ
อืมรถ ใส่ให้ดับ มันขุดตื้นๆเองไม่ใช่บ่เนี่ย มันแตกเองแค่เอาปุ้งกี้จะกดเนาะ
ขุดใหม่ปะ
ทำไมมาขุดใหม่
ต้องไปขุดใหม่
เอาลึกกว่าเดิมอีก
ตอนแรกแกสั่งว่า ไม่ค่อยลึก
นี่ครับ คนที่แท็กหลุดบ่อยๆก็ หย่อน แท็กมันหย่อนมากครับมันเลยหลุด
เฮ้ย
ขึ้นแล้วนะขึ้นแต่กระกรึดนะ
บอก
ครับไหนเห็นไหมเห็นไหม
ขึ้นอะไรลง
อืมบอกประเกศเนี่ยแต่ใส่ก่อนนะ
สุตานเราให้มาแต่เช้าเลย
<laughs> แกว่าแกไม่รู้ไปไม่รู้จะไปไหน ขับรถเล่นๆแกว่า ผมไปสัมภาษณ์แกเมื่อกี้เนี่ย
เข้ารถเล่นๆทะเลาะกับเมียวะ
อืม
เออ
<laughs> เห็นมาแต่เช้าเหรอ
ทะเลาะกับเมียวะ
ข้างนี้แล้วก็ข้างนั้นครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะตกข้างนี้นะครับ เอาแบบแน่นๆเลยอะพี่ แบบเดินไม่ได้อะ
ขึ้นไปเลยยาก
นั่นแหละ
โอ้ย
นี่ครับทุกทุกทุกเช้าก็ต้องอาจจะบีแบบนี้แหละครับ
ไม่ไม่เคยอ่าน
เออก็พี่ไม่เคยหรอกแต่พี่เล้าอัดเนาะ ดูอะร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 ะเยอะหมดทีเรน ดูมันย้อยอะพี่ แสดงว่าหัวอัดนี่มันเสียแล้วมั้ง
อืมหัวตัวนี้
นี่ถ้ามีไอแบบของตะตุงก็ดีเนาะ แบบเป่าเอาเอาอารมณ์อะ
เสียอะไรนะ
ฮะ
เดี๋ยวก็เสีย มันใช้ไม่ทนหรอก มันไม่เหมือนพวกนี้
ไม่พี่พี่เห็นไอ้เครื่องอัดอยู่ตามร้านไหม นั่นแหละเอาแบบนั่นแหละปั๊มลมได้คุบทางจระบีดะเลย ที่ผมไปอัดอยู่บ้านตะโนดอะ ร้อยห้าสิบบาท อ๋อนี่มันไม่มีเกดูน้ำมันบ่ โอ้ยสมพงษ์เลยเนาะมี
สมพงษ์นี่
นี่ครับ ที่วัดน้ำมัน เจือ สุดอะ โอ้เหลือยังเยอะอะ คืบหนึ่งอะ ทั้งวันเหรอพี่
แต่ว่าเมื่อวานทำทั้งวัน เติมแค่ร้อยเดียวเอง
เนี่ยเติมน้ำมันไมโครวันละร้อยนะครับจานชูบอก เรียบร้อยครับพร้อมสตาร์ท
จะทำไม
เอ้า พี่ไม่สตาร์ทพี่จะเค้นไปบ่
จะลากขับแล้วนี่
ไหนพี่ลองดึงดึงเชือกลากให้ผมดูหน่อย เอากระจกหน้าขึ้น เอาเหมือนสองร้อยนั่นเนาะ โอ้ต้องให้บอกต้องให้บอก เอาละครับจะเริ่มงานแล้วครับ เราก็เดินไปทางนู้นครับทางนู้น มาแล้วครับ เจ้ามาขาวก็มา หายแต่ น้องมะนาวครับน้องมะนาวไม่รู้อยู่ไหนออกมาก่อนครับสงสัยไปเติมน้ำมัน เนี่ยเป็นงานของ จานชูนะครับ ต้องขุดใหม่นะครับเพราะมันตื้นเกิน เนี่ย สองสี่หกแปดสิบสิบหลุมนะครับแถวละสิบหลุม เดี๋ยวจบคลิปนี้จะพาไปดูเจ้าส้มลายนะครับว่าจะได้ตักดินหรือเปล่า ก็จะมาเริ่มจากหลุมนี่เลยครับหลุมแรกทางนี้เลย เริ่มจกแล้วครับ
ประมาณนี้นะครับแค่เรื่องทางเรื่อง ก็
นี่นะครับ
ก็
ขุดเพิ่มอีกประมาณ ยี่สิบเซนครับ มีแต่รากยางนะครับนะ เรียบร้อยครับหลุมต่อไปเลยครับ เอาลงแค่อีกประมาณยี่สิบเซนนะครับนะ ตรงนี้มีแต่รากไม้นะครับ รากยาง ก็ความลึกก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเซนได้ครับ ยิ่งขุดหลุมยิ่งเล็กนะครับ ถอยไปอีกครับ มา ปุงกีเนี่ยหลวมบวบบวบวบเลยครับ โอ้ ความไวเป็นเลิศ แบบนี้ถ้าใช้รถเล็กขุดเนี่ยจะจะจะสวยกว่านะครับ ขุดได้เป็นสี่เหลี่ยม รถเล็กอย่างรถคูโบต้าอย่างเงี้ยครับ ขุดได้สวยครับ ถ้าเราทำหลุมเล็กนะ ถ้าเอารถใหญ่มาทำหลุมเล็กก็ ปุ้งกีใหญ่เนาะ กวาดออกครับเรียบร้อย แล้วเขาก็จะผูกผูกตะแกรงเหล็กนะครับผูกตะแกรงเหล็กแล้วก็วางลงไป แล้วก็ตั้งเหมือนเสานะครับเสาตอม่อหรือไม่ตั้งก็ได้ครับ เพราะเขาจะใช้โครงเหล็ก อันนี้ผมก็ไม่ไม่ค่อยรู้หรอกครับผมไม่ใช่ วิศวกรนะครับ นี่แหละครับเป็นหน้างานของจานชูครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งด้วยครับขอบคุณมากครับผม